คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความน่ายินดีนะคะ ไปร่วมยินดีกับรางวัลนี้ค่ะ Thailand Digital Award 2024 นะคะ เป็นรางวัลที่มอบให้กับคนในวงการบันเทิง
ครับ
และก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมในยุคดิจิทัลนะคะ ช่อง 7 ของเราได้หลายคนนี่คุณทินโชคกมลกิจนะคะ
อ๋อ
ขึ้นรับรางวัลรายการข่าวกระแสดีเด่นจากรายการถกไม่เถียงค่ะ
ส่วนพี่นก บริพันธ์ของเรานะคะ ก็นำทีมพิธีกรรายการชุมทางดาวทองของเรา ขึ้นรับรางวัลแบบนี้เป็นรายการประกวดร้องเพลงดีเด่น คือต้องบอกว่ารายการนี้คุณผู้ชมค่ะผูกพันกับคนในวงการลูกทุ่ง แล้วก็ช่อง 7HD ของเรามากจริงๆ
ค่ะ
ไปกันต่อนะคะกับรางวัลละครส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นของนี่ ดวงใจเจ้าป่าของเรานะคะ โดยผู้จัดและผู้กำกับอย่างพี่ชัยวุฒิ เทพวงศ์นั่นเองนะคะ คือเขาขึ้นรับรางวัลนี้ด้วยตัวเขาเองเลย
ค่ะ
ต้องแสดงความยินดีด้วยกับพี่วุฒิแล้วก็ทีมงานที่เหนื่อยกันมามาก แล้วก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ
นี่หลายรางวัลแล้วนะ แต่คุณผู้ชมยังไม่หมดนะ มีรางวัลประเภทบุคคลนะคะ ยินดีกับคุณแอนดรูกรเสกค่ะ รับรางวัลนักแสดงส่งเสริมกีฬามอเตอร์สปอร์ตยอดเยี่ยมในยุคดิจิทัลนะคะ นี่คุณแอนดรูของเราขึ้นไปนี่ชูเลย แล้วนี่ไปต่อกับน้องลอนดอนนะณดลค่ะ รับรางวัลศิลปินชายผู้สร้างแรงบันดาลใจในยุคดิจิทัลนะคะ จากซิงเกิลก็มาดิ Try Me แล้วก็อีกหนึ่งคน คุณหน้าคุณตาอย่างดี แต่ก่อนอยู่ในจอเล็กๆ เป็นล่ามภาษามือ ตอนนี้เขาเป็นพิธีกรจากรายการจ้อข่าวเช้านะคะ ก็ได้รับรางวัลสื่อสารมวลชนให้ความรู้ความเข้าใจต่อผู้พิการผ่านภาษามือยอดเยี่ยมนะคะ
อืม
ยังไม่หมดคุณผู้ชม ปิดท้ายกันซะหน่อยเที่ยงบันเทิงสด คนนี้ค่ะคุณนิวหนวด
เขิน
มีรางวัลการันเตอร์ทูการันตีอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
งานนี้รับรางวัลในสาขาพิธีกรดีเด่น จากรายการของเรานี่แหละ เที่ยงบันเทิงสดและนิวพลาซ่านะคะ แต่เอาดีๆ น้องดาว
อืม
คือนิวหนวดเนี่ยสมมงกับรางวัลนะ เป็นพิธีกรที่ดี
อืม
พูดเก่ง สาระมีก็ได้ไม่มีก็เยอะเหมือนกัน แต่ว่าทำให้รายการสนุกอ่ะชื่นชมจริงๆนะ ยินดีกับทุกๆคนเลยนะคะ
เอาจริงๆ คือตั้งแต่ตอนที่เราทำงานกับเขาตอนที่เขาเป็นคนเบื้องหลังเนอะ
ค่ะ
เราก็อยู่กับเขามานานคือดาวอยู่กับเที่ยงบันเทิงสดมาน่าจะเป็น 10 ปีแล้วก็จะเห็นการเติบโตของนิวหนวดมาเสมอนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งก่อนที่เขาจะมายืนอ่านให้พวกเราฟังตรงเนี้ยทุกคนเขาทำการบ้านเยอะมากนะคะ แล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีข้อมูลเขาเยอะมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ จะไม่เรียกนิวนิวนิวเฮ้ยนิวไม่หันนะจ๊ะต้องเรียกว่าคุณนิว
ไม่ได้ อุ้ยตายแล้ว
คุณนิวมีรางวัลเท่านั้นหรือเปล่า
อุ้ย เนี่ยเขาระดับนี้แล้วนะเอาจริงๆยินดีกับทุกคนนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าหลายต่อหลายคนนะเราก็เห็นแบบเป็นพี่ๆน้องๆในช่อง 7 นี่แหละนะคะ
อืม
กับรางวัลนี้อีกหนึ่งรางวัลดูแล้วก็ปลื้มจริงๆเลยนะคะ
แสดงความยินดีกับถกไม่เถียงด้วยฮะ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับ Thailand Digital Award นะฮะก็ภูมิใจไหมผมว่าภูมิใจแทนน้องๆ ทีมงานมากๆเลยนะฮะสำหรับรางวัลนี้นะครับ เดือดร้อนทางคดีความเดือดร้อนทางไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างเงี้ยพอได้ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่า
เดือดร้อนเงินนี่
ไม่ได้
ไม่ได้หาพี่นกไม่ได้แต่ว่าผมห่วงอีกคนนึงอ่ะ
ใคร
เขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์อ่ะ
มาคุณนะมา
เฮ้ย
เดี๋ยวอธิบายก่อน
พิธีกรดีเด่น
ขอบคุณนะครับผมที่เห็นความสามารถและความตั้งใจนะครับ <laughs> ที่ทำให้ได้รางวัลนี้นะครับผมก็มันเป็นพลังงานที่ดีเนาะที่แบบว่าทำให้เราตั้งใจทำงานมากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ
ต้องขอบคุณช่อง 7HD ให้โอกาสพวกเรา แล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมรายการทางช่อง 7HD แล้วนอกจากนั้นนี่ยังไปชมในระบบออนไลน์ ผมภูมิใจมากเลยของผมไม่ได้รางวัลออนไลน์ด้วย
ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติในการทำงานนะครับกับละครเรื่องดวงใจเจ้าป่า ซึ่งก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ นักแสดงทุกคน ให้ความร่วมมือเต็มใจในการที่จะทำงานที่ได้ออกมาให้ดี
จริงๆแล้วรางวัลเนี่ยมันคือเครื่องฮิวใจเราอย่างหนึ่งว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมันได้ผลแล้วก็มันทำให้ผมหายเหนื่อยด้วย
ต้องขอบคุณนะครับผมทาง Thailand Digital Award 2024 ที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง 7HD ด้วยนะครับผมที่ ได้มอบโอกาสให้ผมได้ทำโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับผมซึ่งซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลที่ตั้งใจมากครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
เห็นแล้วก็ปลื้มนะยินดีกับทุกๆคนนะคะที่ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ